สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมเจ้าตัวตาชั่งนะครับสำหรับชาวดริปกาแฟโดยเฉพาะนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ตอนแรกเนี่ยไม่ใช่สายกาแฟนะครับ ก็สงสัยมาตลอดนะครับว่าทำไมเนี่ยจะต้องมีตาชั่งสำหรับสายดริปเนี่ยหรือว่า COFFEE SCALE เนี่ยที่เขาเรียกเรียกกันเนี่ยโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วก็เล่าให้ฟังไปพร้อมกันนะครับ ก็โอเคครับสำหรับเจ้าตัว COFFEE SCALE ตัวนี้นะครับผมมันก็คือตาชั่งนะครับดิจิตอลเนี่ยปกติทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างนะครับสำหรับเจ้าตัวสายกาแฟเนี่ยก็คือเขาจะเพิ่มฟังก์ชันในส่วนของการจับเวลามาให้ครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราดริปกาแฟเนี่ยเราจะต้องจับเวลานะครับผมในการดริปไปด้วยนะครับว่าดริปครั้งที่หนึ่งเนี่ยใช้เวลากี่วินะครับดริปครั้งที่สองใช้เวลากี่วินาที แล้วแต่สูตรแล้วก็ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับผมว่าอยากได้กาแฟเนี่ยรสชาติแบบไหนนะครับ นอกจากจะชั่งน้ำหนักได้แล้วนะครับ จะต้องสามารถที่จะจับเวลาได้ด้วยนะครับ เพื่อดูว่าโอเค การดริปในแต่ละรอบเนี่ยใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วนะครับ เพื่อให้ได้รสชาติของกาแฟเนี่ยที่คงที่นั่นเองครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ รุ่นที่ผมได้มาเนี่ยเป็น COFFEE SCALE นะครับโมเดล ซี เค สองหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับอ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องครับ หน้าตาเนี่ยก็จะดูสวยงามนะครับ เป็นจอ display นะครับ ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ซ่อนอยู่ข้างใต้นะโอเคนะครับ ในกล่องเนี่ยจะมีแผ่นกันลื่นมาให้หนึ่งอันนะครับผม แล้วก็มีเจ้าตัวตาชั่งนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ สายชาร์จเป็นแบบ Type C นะครับผม เพราะว่าเจ้าตัวเครื่องชั่งตรงนี้นะครับผมจะไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ใส่เข้าไปนะครับผม แต่ว่าจะมีเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ย include อยู่ข้างในนะครับ เราสามารถที่จะชาร์จนะครับ เพื่อทำการใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ก็ในนี้นะครับมีคู่มือมาให้หนึ่งเล่มนะครับผม แล้วก็มีสายชาร์จ แล้วก็มีแท่นรองแค่นั้นเองนะครับสามอย่างแล้วก็ตาจั่วตาชั่งนะครับ ตรงนี้อ่ะก็ถ้าเกิดดูนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมันจะถ้ายังไม่เปิดเครื่องเนี่ยยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับผมมีปุ่มเปิดเนี่ยกับ timer เนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมแล้วก็สเกลตาชั่งเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้ตั้งแต่ออนมิลลิลิตรแล้วก็กรัมนะครับสามหน่วยนะครับตรงนี้อ่ะโดยนะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะชั่งน้ำหนักได้มากถึง สามพัน กรัมนะครับหรือว่าสามกิโลเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันนะครับ
ด้านหน้าก็จะมีปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นขีดว่า timer ด้วยนะฮะแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นปริมาตรนะครับในการใช้งานนะครับก็คือออนมิลลิกรัม แล้วก็กรัมนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะ set zero จากตรงนี้ได้นะครับ วิธีใช้งานนะครับก็คือเปิดปุ่ม power ตรงนี้ค้างครับอ่าตัวจอก็จะขึ้นมานะครับ นี่จะเป็นตัวจับเวลานะครับ แล้วตรงนี้เป็นหน่วยนะครับแล้ววิธีเปลี่ยนหน่วยนะครับ ก็คือกดค้างเช่นเดียวกับการเปิดนะครับผมปึ๊บ อ่ะก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยออนแล้วนะครับ กดค้างอีกทีก็จะเป็นหน่วยมิลลิลิตรครับ สมมุติว่าอันนี้ผมสมมุติเป็นถ้วยกาแฟแล้วกันนะครับ ชั่งไปนะครับ เราจะบอกว่าเราอยากจะลบน้ำหนักของถ้วยกาแฟออกนะครับ เพื่อรู้ปริมาณนะครับ ของเจ้าตัวน้ำของเราโดยเฉพาะก็กดปุ่ม zero ตรงนี้ไปครับ อ่ะท่านี้ก็เป็นการ set zero แล้วนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆ drip ชานะครับของเราเข้าไปนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะได้เป็นน้ำหนักของเจ้าตัวกาแฟของเราโดยเฉพาะนั่นเอง ส่วนเจ้าตัว timer นะครับผมก็คือเราก็กดเริ่มจับเวลานะครับ ตรงนี้ มันก็จะเริ่มนับเวลาไปนะครับ ทีนี้เนี่ยสมมุติเรานับครบแล้วนะครับ ผมนับเวลาครบแล้วตรงนี้ เราก็มากดเจ้าตัว timer อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อหยุดเวลานะครับ สมมุติว่าเรา drip เสร็จแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เรามาหยุดจับเวลาตรงนี้ได้ก่อนนะครับ แล้วเราจะนับเวลาต่อนะครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับ นั่นเอง ทีนี้มาดูอีกโหมดหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจก็คือโหมด auto ครับ โดยนะครับวิธีการใช้ก็คือเรากดปุ่ม power นะครับ ปกติก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ วิธีการเข้าสู่โหมด auto เนี่ยก็คือกด zero นะครับ กดตัวนี้เนี่ยสองครั้ง อ่ะ มันจะกลายเป็นโหมด auto โดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าเราใส่เจ้าตัว เราวางแก้วกาแฟไปนะครับ ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ พอแก้วกาแฟน้ำหนักคงที่นะครับ ระบบเนี่ยจะ reset เป็นศูนย์ให้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ระบบเนี่ยจะยังไม่จับเวลาให้นะครับ เมื่อถูก reset เป็นศูนย์นะครับ เราจะต้องกดปุ่มเจ้าตัว zero ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อกดไปนะครับ จะเห็นว่า timer ขึ้นมา ทีนี้เนี่ยเมื่อเรา drip เข้าไปเพิ่มนะครับ drip กาแฟเข้าไปนี่สมมติ drip ไปครั้งหนึ่งนะครับ เวลาจะจับให้อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะกดเพื่อหยุดเวลามันได้นะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะแบบ drip ครั้งที่หนึ่งเนี่ยสี่สิบห้าวินะครับผมก็คือเราไม่สามารถที่จะหยุดตรงนี้ได้วิธีการที่จะหยุดเวลาของเขานะครับ ก็คือเราจะต้องเอาถ้วยเนี่ยออกก่อนปุ๊บนี่พอถ้วยออกนะครับ ก็จะเห็นว่าเวลามันจะหยุดนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราวางถ้วยกลับเข้าไป เวลาเนี่ยจะยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้วยเนี่ยปริมาณน้ำเนี่ยมันอยู่เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเราทั้งถ้าเกิดว่าเราจะทำการ drip ครั้งที่สองนะครับปุ๊บใส่เพิ่มเข้าไป เวลาจะจับเพิ่มให้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็สำหรับผมนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นสายที่แบบ drip หลาย ๆ ครั้งนะครับ ผมในหนึ่งช็อตในหนึ่งถ้วยเนี่ยอาจจะใช้งานลำบากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ drip เนี่ยแค่ครั้งเดียวเราต้องการจับเวลาเนี่ยก็โหมด auto เนี่ยก็ถือว่าเป็นโหมดที่น่าใช้งานนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้
ก็โอเคครับ จบไปนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Coffee Scale นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ